ต้นผักกะเดาต้นนี้เลยเด้อค่ะพี่น้อง เดี๋ยวสาวเจ้ยสิ ขึ้นเอาไปแจวป่นปลา ผักกะเดามาแล้ว อันนี้ก็ต้มปลาไว้อยู่เฮือนเนาะค่ะพี่น้องแล้วล่ะ แล้วก็สิลวกผักก่อนแล้วก็สิป่นปลา โอ้ย น้ำก็บ่ไหล มากรอกน้ำ เอามาไว้ถ้าใส่ ใส่เกลือหน่อยนึง ค่ะเด้อ อืม
วัวแม่ง
ลวกผักกะเดา โอ้
นี่ล้างมือก่อนเพื่อความสะอาด
โอ้ย เขาว่าลวกข้าวเดียวแต่โดยว่าอย่าลวกโดนลวกโดนดีมันสิแตก
อุ้ยแม่อย่าพริกแห้งเด้อให้ไปเบิ่งใน YouTube เนื้อผักมันสิหล่น
บ่โลนดอกมันบ่ได้บ้าน พอลวกข้าวเดียว เดี๋ยวไปต้มแล้วก็หินน้ำทิมเนาะค่ะเนาะ แล้วเรียบร้อยจัดใส่จาน แล้วบัดทีนี้เราก็มาตำป่นเนาะค่ะเนาะเริ่มตำป่นหอมแดง พริกป่นเด้อค่ะเด้อตามสูตรพริกป่นคืออีตะโดด เผ็ดบ่ บ่เผ็ดนะ สูตรง่ายๆ จึงคืง เป็นไงแกะเนื้อปลาใส่ ป่นปลาข่อแจ่วผักกะเดาเนาะค่ะเนาะพี่น้องกินแบบง่ายๆ กินผักกะเดา หลายๆ เพราะว่าบางเทื่อก็กินหวานหลาย โอ้ยจังว่าแหละกินจะได้แก่นี่เนาะพี่น้องเป็นนำสมัยบ่ สมัยซุมื้อนี้โรคภัยไข้เจ็บ แต่ละคน แกะกางปลาออกดีๆ คอมันสอบมีกางอยู่นำอันนี้เนาะ น้ำสันมัน เสียแท้ เออ เล็บดำก็สั่งงมปลา ตัดต่อเฮ็ดอิหยังก็นำเขาก็บ่ค่อยเป็นดอกพี่น้องเอ้ยถ่ายปีนท้องปีนไส้แหน่ ล้มบางงางแหน่ จั่งซี้สิเฮ็ดดิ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 ดเฮ็ดเร็วเร็วจั่งซี้อยากเฮ็ดอยู่ ให้มันผ่าน ไอ้นั่นแหมแบบว่าเฮ็ด แต่ละขั้นตอนให้มันผ่านแต่ละขั้นตอนไวไวเนาะ อยากเฮ็ดอยู่ ก่อให้มันเร็วอิหยังจั่งซี้เนาะ ได้ยินบ่พี่น้อง บ่ได้ยิน นี่ก็ถือว่าสาวเจ้ยเว้าดัง แกะปลาก่อน แล้วก็ตำ มันคอเนื้อมันฟูอีหลี ตำป่นคันใส่น้ำลงไปนี่ โอ้ คือเฮ็ดน้ำยาข้าวปุ้นมันฟูฟู พอละแล้วก็ปรุงรส หยัง กลางหน่อย กด ใส่ผงชูรสลงไปจักหน่อยหนึ่งเด้อค่ะพี่น้องแล้วก็ใส่บักนาว คนแหน่ก็คันต้ม ปลาใส่ส้มบางคนก็สิบ่มักใส่บักนาวเนาะค่ะเนาะแต่ว่า สาวเจ้ยมักใส่บักนาวป่นปลา คันแม่นใส่น้ำปลาแดกหลาย น้ำปลาน้ำต้มปลาก็สิบ่ใส่ส้มบางโอ๊ยก็สิบ่ใส่บักนาวเพราะว่ามันนัวมันมันดับคาวไปเบิดเลย น้ำปลาแดกน้ำต้ม น้ำต้มปลาแหละ ฟูขึ้นล่ะ ซิมมันก่อน อืม แซ่บ แซ่บแซ่บแซ่บ น้ำก่อนจักหน่อย พอ ใส่น้ำปลาอีกจักหน่อยหนึ่ง ใส่ถ้วย กินผู้เดียว หากดำกินก็ไข่ดาวก็พอเด้อ แล้วล่ะค่ะพี่น้องโอ้ เป็นตาแสบเนาะป่นปลาแจ่วผักกะเดา แจ่วผักเอ่ออิหยังอะ ผักชีลาวสารพัดผัก เด้อค่ะพี่น้อง เด้อค่ะพี่น้องโอ้ยจึงคืงเลย กินป่นปลา ไข่ทอด ผักกะเดาโอ้ ผักที่เหลือผักเก่านี่แหละค่ะ อ้าวพร้อมยัง พร้อมยัง
หิว
เผากิน
นอน กินก่อน
เผากินเผาไปอาบน้ำไปประชุมเพื่อนผู้ใหญ่เขาตีกะล่อ
เฮ้ย สต็อปก่อน
หยัง โอ้สันกินเอาศีรษะศีรษะล่ะ เป็นจะไรกินข้าวนำติล่ะ ฮ้อนข้าวฮ้อน
โอ้โห
โว้ย
อืม
แจ่วอีก
เราไปพูดมันว่าเฮ้ยเราก็ขอมันว่า
แมนแมนแมนป้าที่มึงไปจับมันแหละ จิ้มจังซั่นเขาบ่ได้จิ้มจังซั่นนะอันนี้กินกับแม่เด้อจิ้มจังซี่ได้คันไปกินกับผู้อื่นห้ามจิ้มแบบนี้ต้องกินเดียวเพราะว่ามันน่าเกลียดเด้อลูกเด้อจำไว้ประเทศนี้เขาต้องเอาช้อนตักละบ่ช้อนตักใส่นี่แล้วก็เอาผักวางใส่ข้าว เออ ตามที่บ้านเขากินเออนั่นแหละกินจังซั่นแหละ อืม
อืมขม
ทีนี้ก็สิทำการกินการแจ่วผักกะเดาให้เบิ่งเด้อค่ะพี่น้อง กินแล้ว ต้นผักกะเดาเด้อค่ะเด้อกินทั้งแรงนี่แหละดี ยาระบายน้ำมันนี่น้ำ อืม
อืมโอเค พระเจ้าช่วย
อืม
อุ๊ย
อืม พระเจ้า
บัวเขาเขาออกจากเรื่อง
ห่วย เผ็ดดิ
บัว
แล้วค่ะพี่น้อง
แต่กำลังหายใจพอดี
อืม แล้วมันเนี่ย
อืม
ว้าทุกคนทุกคนแล้ว จริงๆแล้ว น้องกายเนี่ยว่าท่านกินป่นเป็นปานใด ป่นปลาทูก็แจ๊ะๆนิดๆหน่อยๆโดน กินน้ำยาข้าวปุ้นเป็นก็ต้องกินป่นเป็น คันกินยำปลากระป๋องเป็นใส่พริกป่นน่ะก็ต้องกินป่นเป็นลูก
แต่แม่ชอบรสจัดเลยมันเผ็ด
โอ้แม่นบ่
แม่ทุกเรื่องก็บอกกินก็คือแม่ชอบแบบเผ็ดเผ็ดแรงๆนะ
อืม เนาะ
เออถ้าแม่พอดีพอดีให้กับกินถ้าว่าจัดบ่เปรี้ยวพอดี
เมื่อเห็นใกล้กินเจียวบอกพริกหน่วยอยู่
น้ำจิ้มซีฟู้ดพี่น้อง
น้ำจิ้มซีฟู้ด บ่น้ำบ่ไหลยายๆจม
อืม
อืม ตาป่นถือหายแล้ว
อุ้ย อุ้ยอุ้ย
ขณะนี้เวลา
แม่เบิ่งปน
จังโมงเออ
ขนาดนี้นะ
หกโมงสี่สิบอืม หกโมงสี่สิบ กินกินลูกอืม
หกโมงสามสิบเก้า
อืม
อืม หอม ไม่หอมไม่หอมน้ำซอสป่าวะ
อืม เออนั่นนี่แม่เห็นซอสอันนั้นอยู่ ซอสที่นาแก้วเอามาไหมซอส เค เอฟ ซี พากันไปกินไหม เอาบ่
อ๋อ
นั่นดิในถุงอย่างเด้อ
เดี๋ยวไปเอามา
เอามาใส่ไข่
เดี๋ยวไปเอามานะ
บางคนสิกินเออบ่พอโดยเอาให้พอโดยกินบ่เป็น
อุ้ยเอามาแล้วก่อนจะกินอุ้ยมันอย่าง
แข็ง
พี่น้อง วันนี้ให้เรากินไข่ เอฟ ซี เดี๋ยว จะเอาหนึ่ง
โอ้ย ถ้าคน กินบ่เป็นก็คือสิบ่มักเลยเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวมันสิต่อยากกดใหม่ก่อน
โอ้เผ็ด
อือ
เว้ย
เบิ่ง
ตัดออกตัดออก
บ่ทันได้เว้าอิหยังความอันนี้ อ๋อเสียงเออเหืออย่างนะ
เสียงไก่
อืม ใส่เสื้อแม่
เอาเสือป่ะ แซ่บ เพชรตะจืดคุ้มคอนะพี่น้อง แกว่างต้องคางเลยป่ะแม่มีไหม
เออ อืมว่าง
จริงๆก็บริเฮ็ดเป็นสีแล้ว จริงๆก็บริเพชร มาหายใจบ่สะดวก
น้ำเสือเสือ
ปตาซื้อเยียหลายกระปุ่น ปนประตูก็บอกว่ากิน
ส่วนบะเขือตามงาน
อุ้ยมือเสาเขา เขากินข้าวปุ่นตอนนี้มากิน
ส่วนป่า
บนป่า โอ้ย ก็จียากแท้
เออ อืมนะอัดเข่าไปเลย
โอ้ยพี่น้อง จีงานแค่
เออท่าดากมันเข้าไป ไปยังดอกเครื่องปั่น
ใกล้ห้าตรงไหน
อ๋อ
พอแล้วได้เขาสิบอกว่าสะเอียอะไร
ผักกระดอก
ให้พักกระเดาไปกินเนี่ย
มึงกินไปเลย ลองเบิ้งกันหนึ่ง
โอ้ยแล้วป้าหนำบอกว่ากินบ่ได้
นี่นี่ซ้ำนี่อ่ะลองก่อน มันเทนี่เลย อืม เอาเตะเขาโก้เร็วเขากินไข่
โอ้ พี่น้อง
เขากินทัว
อืมพี่น้อง
พี่น้อง
เต็ม
เพราะว่าไก่ไม่ต้องเอิญพี่น้องไก่ต้องเอิญพี่ป้าน้าอา
เออ
อืม
คุณลุงคุณย่าคุณอาคุณอาคุณตาคุณยายคุณพ่อบ้านคุณแม่บ้าน
อืม เออ แมน แม่ต้อง โอ้พี่น้อง
บ่ได้
เพราะว่าแม่สีเทาๆเนี่ยล่ะ
แม่งว่าท่านเฒ่าอยู่
เอาแล้ว
แม่แก่แล้ว
โอ้ย หยาบคาย
อีนี่แม่แก่กระสอนแต่ก็กินนั่นแหละแม่แก่อยู่
เอากินอืม
บ่ได้กินไข่ด่วนเหรอ
อืม
อุ้ย ต้นนั้นแบบ กินไข่มันมือมันเป็นพี่น้อง
อืมจะกินถึงจัง
เราต้องใส่ อันนี้ ไม่ต้องกินหมด ห่อห่อเป็นผัก
เอาเครือพ่วง
มับมับพี่น้องเอิบเอิบ ได้บอกพี่น้องจะไม่ติดปาก
เอาไข่มาใส่
อืม
แครงมาแครง
ขอจบ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วพี่น้อง ตลอดซื้อปาก
แข้งมาแข้ง
แต่พวกนี้มันตรงหลังได้ไหม
ล่างแล้วล่างหลายเทื่อแล้วมันเป็นจังสีแหละกับทัวนัง
ไม่ต้องหูลงบ่
อืม
มันสิลือ ถ้าใส่ของจุฬาทาซีเห็นเป็นคนผม ว้า ขายของบ่
ขายของนะ
เออ
ขายของทาง Facebook ด้วยค่ะเด้อ
เอาสีขายเราเพจ
พิมพ์พิมพ์พิมพ์สาวเจยบันหัวหน้าพาลอยด้วยค่ะเด้อ แล้วก็ ไอ ดี line ศูนย์ เก้า หก เจ็ด หก แปด ศูนย์ สี่ สี่ เก้าด้วยค่ะเด้อ เออผักกระเดา กินยามมื้อแรง
ที่เขาจังที่เขาจังว่า
แซ่บ อืม
ก่อนจบคลิป
นะ
จบคลิปเลยบ่
อืม
ก็ต้องว่าเวลาจบคลิป
อืมอืม
แล้วแม่จังสิบอก
เดี๋ยวก่อน กินข้าวน้อยๆกินข้าวหลายๆครับผม
บอกกันบอกกินหนังเขากินแต่
แล้ว
โอ้ my god
ขออนุญาตกินข้าวกันด้วยค่ะเด้อ
อืม
เดี๋ยวก็สิขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้เด้อค่ะเด้อ ขอบคุณ ทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์เด้อค่ะเด้อ ที่เขามาเบิ่งสาวเจ้ยเดี๋ยวสิกินให้ได้อรรถรสเลยบัดนี้ ดีตะหมาดกินแบบแซ่บๆเลย ขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้แหละค่ะ สวัสดีค่ะ
ไอ้พวกเจ้าคลิป
โอ้ย
อีกเกียยังว่าให้หมด
ยังขี้เกียจ
บึ้ม
เออ